ฝึกตนได้อะไรมากมาย วันเวลาแห่งชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เพื่อพ่อแม่ของฉัน สุขที่สุดในใจไม่มีวันเปลี่ยน
ปลื้มใจดีใจมากค่ะ ก็ ตั้งใจลูกจะบวชมาก็เลย ลูกก็ตั้งใจมานานแล้วแล้วแม่ก็ตั้งใจอยากจะให้ลูกบวชถึงพรรษานะคะแต่ก็เลย
สำคัญ
พอลูกตั้งใจว่าจะบวชก็
หลักคำสอนศาสนา
แม่ก็ดีใจค่ะ
บวชในวันนี้ก็รู้สึก
คือหัวใจ
ภูมิใจและดีใจนะคะที่เขาได้
จะดูแลรักษา
สืบทอด
อยู่เป็นกำลังใจ
ในพระพุทธศาสนานะคะ
วัด นั้นไม่ควร
ก็อยากให้เขาบวช นานๆอันนี้ก็อยู่ที่เขาอะค่ะว่าเขา อยากจะอยู่นานแค่ไหนอะค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่อุปการะน้องให้น้องชายได้มาบวชที่นี่ รู้สึกปลาบปลื้มมากค่ะ ไม่เคยเห็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทายาททุกๆท่านด้วยค่ะ
รู้สึกภูมิใจมากที่ได้ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ชักชวนหลานมาบวช เพื่อที่สืบทอดพระพุทธศาสนา เป็นธรรมทายาท ให้ศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในภายภาคหน้า
รักนี้มีแต่ให้เท่านั้น วัดไม่ร้างศาสนาคือหัวใจ โปรดช่วยกันรักษา วิชาธรรมกายเป้าหมายที่สุดแห่งธรรม ให้พ่อได้รู้ให้แม่ได้รู้ อยากตอบแทนพระคุณสักครั้ง
ดีใจตั้งแต่แรกๆรู้สึกว่าบุตรลูกก็ได้มาบวช จะได้ สมกับความหวังของผมที่อยากให้ลูกเป็นคนดีครับจริงๆลูกก็ดีอยู่แล้วได้บวชก็ยิ่งดีใจอีกว่าลูกมาในทางที่ดี
ก็รู้สึกปลื้มอะค่ะรู้สึกว่าได้เห็น อย่างเขาตอนที่เป็นฆราวาสอะไรเงี้ยอีกแบบหนึ่งแล้วก็พออยู่ในชุดขาวในชุดนาคแล้วรู้สึกว่าเขาสำรวมแล้วก็เรารู้สึกปลื้มบุญกับสิ่งที่เขาจะได้รับแล้วก็บุญที่เขาจะได้รับด้วยค่ะ
ในวันนี้จะยอมทุ่มเท ทุกอย่างเชื่อฟังคำสอนพระอาจารย์ให้พ่อได้รู้ ให้แม่ได้รู้ ว่าส่วนลึกข้างในใจฉัน ยังคงรักท่านไป ตราบนานเท่านานและจะรักไม่มีวันเปลี่ยนแปล อยู่เป็นเนื้อนาบุญกัน
ดีใจมากค่ะปลื้มใจกับวันนี้ เป็นวันดีที่สุดเลย <laughs> เพราะว่าแม่เขาไม่มีด้วยเป็นตัวแทนให้แม่เขา
ก็วันนี้ดีใจมากได้มาบวชลูกชายณวัดนี้ซึ่งไม่เคยมาเลย มาเห็นสภาพทั่วไปแล้วสิ่งแวดล้อมแล้วรู้สึกประทับใจ ก็คิดว่าคราวต่อไปก็คงจะมาถ้ามีกิจกรรม
ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็มีความอบอุ่นค่ะที่ได้เข้ามาแล้วก็ไม่ห่วงลูกชายแล้ว ลูกชายได้เข้ามาในนี้เรารู้สึกว่า เรามีความสุขมากที่ได้เข้ามาในนี้นะคะ
มาจากแขวงหลวงพระบางละ ปลื้มใจที่สุดที่ลูกชายมาบวชอยู่วัดพระธรรมกาย ขอให้ลูกชายของ ข้าน้อยจงเห็นดวงตาเห็นธรรมด้วยเถิด
คิดว่าคนเราเนี่ยก็ไม่จากเป็นก็ต้องจากตายนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นการจากมาเพื่อจะมาทำบุญมาทำพระนิพพานให้แจ้งมาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยเราก็มีความยินดีแล้วก็อนุโมทนากับพี่เขาอะค่ะแล้วก็ ขอให้กุศลเนี้ยคือยิ่งทำให้พี่เขา มีความสุขแล้วก็ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะแล้วก็คิดว่า บุญในครั้งนี้ก็จะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ย ดีขึ้นนะคะ
น้ำตาแม่ หลั่งจากใจแม่ริน เพียงแม่ได้ยินคำกล่าวอำลา
จากที่ได้เห็นธรรมทายาทนะคะ เดินเข้ามา ช่วงที่ขอขมารู้สึกประทับใจมากเลย เพราะว่าธรรมทายาทจำนวนมาก เกิดความปลาบปลื้มว่าถ้ามีคนบวชเยอะๆ ศาสนาเราคงจะเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ธรรมทายาททุกท่านจะมีโอกาสได้พัฒนาตัวเองเป็นพระแท้ มีโอกาสที่จะได้สั่งสอน เทศสอนประชาชน และทำให้ศาสนาพุทธเราเจริญรุ่งเรืองเนื่องจากว่ามีผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาค่ะ อยากชวนทุกท่านนะคะ มีโอกาสนะคะ อยากให้มาบวชโดยเฉพาะผู้ชายไทยแมนๆทุกท่านนะคะ อยากให้มาบวชเพื่อเราจะได้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญก้าวหน้าและรุ่งเรืองค่ะ
ลูกมาบวชวันนี้ ก็มีความรู้สึกว่าดีใจมาก เพราะลูกตั้งใจจะมาบวชด้วยตนเอง บอกแม่ จบปริญญาแล้วรับปริญญาแล้ว ลูกบิ๊กจะขอบวชที่วัดธรรมกายแห่งนี้ ก็ปลื้มปิติมากที่ลูกได้พูดคำนี้ เตรียม ของที่ว่าใช้ที่ว่าจะมาบวชตรงนี้ด้วยตนเอง แล้วก็ดีใจจน น้ำตาไหลอ่ะ
เราเคยบวชมาก่อนแล้วแต่ว่า เมื่อก่อนกับตอนนี้มันต่างกันเมื่อก่อนมันหาครูบาอาจารย์หาสถานที่ ที่จะปฏิบัติธรรมอย่างนี้มันหาได้ยากที่จะมีครูบาอาจารย์หลากหลายมาสอนมาแนะนำเรา ให้รู้จักว่าพระธรรมคืออะไรพระวินัยคืออะไร พระพุทธศาสนาคืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องการตรงนี้
ที่ตัดสินใจมาบวช ก็ อยากจะขอโทษญาติพี่น้องที่ สิ่งที่ไม่ดี ที่ผ่านมา ครับ ก็ต่อไปจะทำให้ ดีที่สุดและจะเอาบุญไปฝาก แม่ ญาติทุกคนครับ ก็อยากขอบคุณ แม่ครับ ที่ทำให้มีวันนี้ จะ ทำให้ดีที่สุดครับ
โปรดฟังคำแม่ก่อน อย่าเพิ่งทอดถอนใจ ลูกจะรักแม่สักแค่ไหน ก็แล้วแต่ใจ ที่มีให้แม่ได้ แต่อย่าให้น้อยเกินไป จนแม่ รันทดใจ อย่าให้น้อยเกินไป เกินกว่าจะรับได้ ก็แล้วกัน แค่สักครึ่งหนึ่งของความรักและ
ภูมิใจดีใจ
ที่แม่มีต่อลูกนั้น แม่ก็พอใจ
ว่าลูก
ก่อนแม่จะลับ
วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มค่ะกับบรรยากาศแล้วก็เป็นวันที่ ฉันมั่นใจนะว่าแม่ทุกคนรอคอย นะที่จะได้บุญตรงจุดนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกเต็มใจมากกับการบวชในครั้งนี้ทั้งเต็มใจแล้วก็ตั้งใจนะครอบครัวของเรานะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อย่านะแล้วก็ญาติพี่น้องก็รู้สึกปลื้มปิติอย่างน้อยๆเกิดมาชาติหนึ่งนะคะลูกชายก็ได้บวชให้ทดแทนคุณ1 พรรษาเต็มๆ โดยที่เขาบอกเจตนาในการบวชในครั้งนี้ด้วยตัวของเขาเองค่ะก็ปลื้มมากๆค่ะ
ก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ พระเทพยานมหามุนีหรือหลวงพ่อธรรมชโยของพวกเราที่ได้ จัดงานบุญใหญ่นะครับ ให้มีงานบวชแสนรูปนี้ขึ้นมา และก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับ คณะ กัลยาณมิตรทั่วประเทศนะครับที่ได้สละปัจจัยเพื่อร่วมในโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะกัลยาณมิตรทุกท่านครับ
อย่าห่วงโหยหา อะไรแน่เลย แม่เคยเฝ้าฝันวันบวชแก้วตา ตั้งแต่ นานมา เมื่อคราลูกแก้วเกิดจากอุทร ลูกมีบุญเก่า จึงเดินทางไปก่อน จงฟังคำสอนพระอุปัชฌาย์ ให้ลูกเป็นอายุพระศาสนา เป็นเนื้อนาบุญ แก่มนุษย์เทวา แม่ขอภาวนา ให้ลูกยา ไปถึงที่สุด แห่งธรรม